เช็คสัญญาณเตือนปัญหาด้านสุขภาพจิตค่ะ วันนี้ค่ะพี่มุกจะพาทุกคนมาเช็คสุขภาพจิตกันค่ะนะคะ เป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าเรามีอาการแบบนี้อยู่หรือไม่ ถ้ามีนะคะก็ควรได้รับคำปรึกษาทางด้านสุขภาพจิตโดยตรงนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ สังเกตสัญญาณเตือนทางด้านอารมณ์ค่ะ อาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่ากดง่าย เศร้าง่าย อ่อนไหวได้ง่าย กังวลง่ายค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครมีก็ควรรีบเช็คนะคะ อย่างที่สองเลยค่ะ สัญญาณเตือนทางด้านร่างกายค่ะนะคะ จะมีภาวะปวดหัวบ่อยนะคะ ปวดท้อง เจ็บหน้าอก มีอาการอ่อนเพลียค่ะ โดยที่แบบว่าเราไม่ทราบสาเหตุมาก่อน อันนี้ก็ควรที่จะนะคะ ตรวจในเรื่องของด้านสุขภาพของเราควบคู่ไปด้วยนะคะ อย่างที่สามค่ะ สัญญาณเตือนทางด้านพฤติกรรมค่ะนะคะ อย่างเช่นนะคะทำงานแย่ลงค่ะทำงานผิดบ่อย ซ้ำๆซากๆนะคะทั้งๆที่เราก็ตั้งใจทำงานนี้แล้วนะคะ อย่างที่สองคือเบื่อนะคะ เบื่อในสิ่งที่เคยชอบ เช่นนะคะ ปกติเราจะชอบออกกำลังกายมากๆเลย แต่หลังๆนี่เราจะไม่ชอบและขี้เกียจแล้ว คิดว่านอนอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะดีกว่านะคะ ต่อมาค่ะ เริ่มไม่อยากที่จะพูดคุยกับใครนะคะ ไม่อยากที่จะสื่อสารกับใครเลยนะคะ ใครพูดอะไรนิดหน่อยก็ไม่เข้าหูอะอยากจะเดินหนี ไม่อยากสุงสิงด้วย หรือบางทีนะ ก็เกิดแบบเฮ้ยขึ้นเสียงใส่เขาแบบที่แบบว่าที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้ใครเป็นบ้างคะนะคะ และแล้วต่อมาเลยค่ะ เริ่มแบบที่จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ ดูดบุหรี่นะคะ กินยาเพื่อที่จะให้เราแบบผ่อนคลายรู้สึกแบบเออนะคะ สบายใจขึ้นนะคะ เพื่อมันให้มันผ่านพ้นไปวันๆเนาะ อันนี้อาจจะส่งผลต่อทางด้านสุขภาพของเราในเรื่องของแบบระยะยาวอะนะคะ มันจะอาจจะมีโรคภัยต่างๆแทรกซ้อนมาได้นะคะ ถ้าหากสังเกตตัวเองแล้วพบว่าตัวเองมีสัญญาณเตือนพวกนี้อยู่นะคะ แม้แต่นิดเดียวนะคะ อันนี้ก็นะคะไม่ควรมองข้ามเลย เพราะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกๆเลยนะคะ ของภาวะที่แบบว่าป่วยทางด้านจิตใจค่ะ ทางที่ดีนะคะ ควรรีบเข้าไปปรึกษาแพทย์ค่ะนะคะ หรือพูดคุยกับนักจิตวิทยาโดยตรงนะคะ เพื่อหาสาเหตุเพื่อหาอาการกันนะคะ ส่วนถ้าใครนะคะ มีอาการวิตกกังวลนะคะนะ หรือพักผ่อนนอนหลับน้อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ปวดข้อปวดเข่าปวดหัวนะคะ พี่มุกแนะนำทานตัวนี้เลยค่ะ น้ำมันงาสกัดเย็นแบล็คซันค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันงานะคะ ที่มีแคลเซียมสูง แมกนีเซียม มีวิตามิน บี เอ โอเมก้า สามหกเก้า นะคะ ตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของบำรุงสมอง บำรุงข้อบำรุงกระดูกนะคะ ช่วยทำให้สารในสมองค่ะทำงานได้เป็นปกติและก็ดียิ่งขึ้น ช่วยในเรื่องของการนอนหลับค่ะ เราจะนอนหลับดีขึ้น